สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูลาบไข่มดแดงนะคะ หรือว่าก้อยไข่มดแดงนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าไข่มดแดงนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีมะนาว ตะไคร้ซอย ต้นหอมผักชีซอย หอมแดงซอย ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา พริกแดงซอย แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นไข่มดแดงนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ไข่มดแดงลงไปก่อนนะคะต่อไปนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ พริกป่นค่ะ ข้าวคั่วนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวสักหน่อยค่ะจากนั้นนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ต้องคนเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่มดแดงของเราจะแตกนะคะ ต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ เมื่อได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ซอยลงไปค่ะตามด้วยต้นหอมผักชีซอยนะคะ ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ แล้วก็พริกแดงซอยนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูก้อยไข่มดแดงของเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปกับเมนูลาบไข่มดแดงนะคะหรือว่าก้อยไข่มดแดงนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ